ต้น ชายหนุ่มคนขับรถผู้ซื่อสัตย์เขาคือคนธรรมดาที่ต้องทำงานหนักทุกวัน เพื่อแลกกับค่าจ้างเล็กน้อย แต่เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยปริปาก เขารู้หน้าที่ดีว่าตัวเองคือเพียงเงา ของครอบครัวมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศ แต่ใครเล่าจะรู้ โชคชะตากลับนำพาให้เขาได้พบกับมิ้น ลูกสาวคนเล็กของเจ้านาย ผู้เพียบพร้อมทั้งฐานะและรูปสมบัติ วันหนึ่ง ขณะที่ต้นขับรถไปส่งคุณหนูตามปกติ ฝนพรำเบาๆ ถนนเปียกมันวับ เขาเอ่ยเสียงนุ่ม คุณหนูระวังพื้นลื่นนะครับ เดี๋ยวผมกางร่มให้ มิ้นเงยหน้าขึ้นมอง เห็นแววตาจริงใจ ไม่มีแววแสแสร้ง ต่างจากชายหนุ่มมากมายที่รายล้อมเขามาทั้งชีวิต หัวใจหญิงสาวที่ไม่เคยสั่นไหว กลับเริ่มสั่นคลอนโดยไม่รู้ตัว ทุกวันต่อมาการเดินทางที่เคยเงียบงัน กลับเต็มไปด้วยบทสนทนาเล็กๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบา ความอบอุ่นที่ไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างเจ้านายกับคนขับรถ กลับค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในหัวใจทั้งคู่ และแล้วค่ำวันหนึ่ง ขณะที่ต้นเผลอหลุดคำพูดออกมาด้วยความจริงใจ คุณหนูสำหรับผม คุณคือคนที่ผมอยากปกป้อง แม้จะไม่ใช่หน้าที่ก็ตามคำพูดนั้นทำให้มินนิ่งอึง ใบหน้าแดงเรื่อก่อนที่รอยยิ้มบางๆ จะผุดขึ้นบนริมฝีปาก แววตาที่เธอมองต้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกที่เกินกว่าเจ้านาย คนรับใช้ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
รุ่งเช้าวันใหม่ รถหรูสีดำคันเดิมแล่นเข้ามาจอดตรงหน้าคฤหาสน์ต้นยังคงทำหน้าที่เหมือนทุกวัน เขาเปิดประตูรถด้วยท่าทีสุภาพ เชิญครับคุณหนู มินยิ้มตอบ แม้รอยยิ้มจะอ่อน แต่สายตากลับอบอุ่นเกินกว่าที่ควรในทุกๆการเดินทาง ความใกล้ชิดเริ่มมากขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆ ระหว่างคนทั้งสองดังขึ้นภายในรถคันหรู เสียงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในบ้านหลังนี้ แต่ความสุขมักจะอยู่ไม่นาน วันหนึ่ง คุณชายใหญ่ มหาเศรษฐีผู้เป็นพ่อ เดินผ่านสวนหลังบ้านโดยบังเอิญ เขาเห็นภาพที่ไม่ควรเห็น ต้นยืนคุยกับมิ้นอย่างสนิทสนม ดวงตาของลูกสาวเต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่เพียงแค่ความไว้ใจ สายตาของเศรษฐีใหญ่เปลี่ยนเป็นไฟโกรธ เขากัดฟันกรอด ก่อนจะตะโกนเสียงดังลั่น นี่แกคิดว่าตัวเองเป็นใคร กล้ามาแหยมกับลูกสาวฉันอย่างนั้นเหรอ มิ้นสะดุ้งเฮือก ต้นยกมือไหว้ทันที ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีครับ แต่คำแก้ตัวนั้นกลับยิ่งทำให้เศรษฐีโกรธจัด หุบปาก คนขับรถก็จงอยู่ในที่ของมัน คืนนั้น ครอบครัวถูกเรียกมาประชุมด่วน เสียงพ่อดังสะท้อนก้องทั่วห้องรับแขกใหญ่ ลูกสาวฉันไม่มีวันคู่ควรกับคนขับรถ ฉันจะหาคู่ที่เหมาะสมให้ลูกเอง และไม่นาน รายชื่อนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงก็ถูกหยิบขึ้นมา เขาคือทายาทเจ้าของอาณาจักรธุรกิจระดับประเทศ บุคลิกเพียบพร้อม ฐานะร่ำรวย ทุกอย่างที่ต้นไม่มี ส่วนต้นถูกสั่งไล่ออกทันที โดยไม่ให้แม้แต่โอกาสเอ่ยลาคุณหนู ในแววตาของเขามีเพียงความเจ็บปวด แต่ก็ยังยกมือไหว้ ผมเข้าใจครับ คืนนั้นมิ้นร้องไห้จนตาบวม มองโทรศัพท์ที่อยากกดเบอร์หาต้น แต่เสียงเข้มของพ่อยังดังก้องในหัว ห้ามติดต่อมันอีก ถ้าแกยังเป็นลูกฉัน หัวใจของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสับสน เธอจะเลือกครอบครัวที่คอยชี้นำชีวิตให้เธอมาตลอด หรือจะเลือกหัวใจที่กำลังเรียกหาผู้ชายธรรมดาคนนั้น
วันเวลาผ่านไป ตั้งแต่วันที่ต้นถูกไล่ออก ความเงียบเหงาก่อกินหัวใจมิ้นไม่เว้นวัน แต่แทนที่จะปล่อยให้บาดแผลนั้นรักษาตัวเอง ครอบครัวกลับเร่งรัดให้เธอเดินหน้าตามแผน มิ้น อีกไม่นาน พ่อจะประกาศมั่นแกกับลูกชายตระกูลใหญ่
เสียงเข้มของพ่อก้องในหูทุกคืน น้ำเสียงนั้นทั้งเด็ดขาดและไม่เปิดทางให้เธอปฏิเสธ แม่เองก็มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ลูก นี่คือเส้นทางที่มั่นคงที่สุดนะ มิ้นพยายามบอกตัวเองว่าการเลือกครอบครัวคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ทุกครั้งที่หลับตา ภาพของต้นก็ผุดขึ้นมา รอยยิ้มจริงใจ คำพูดอ่อนโยน เสียงที่เคยบอกว่า คุณหนูเป็นคนที่ผมอยากปกป้อง แม้ไม่ใช่หน้าที่ก็ตาม หัวใจเธอก็เจ็บราวกับถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก คืนวันงานเลี้ยงหรูมาถึง โถงคฤหาสน์สว่างไสวด้วยแชนเดเลียระยิบระยับ แขกผู้มีเกียรติมากมายแต่งตัวหรูหรา มิ้นนั่งอยู่กลางงาน ข้างๆชายหนุ่มนักธุรกิจที่ถูกเลือกให้เป็นคู่หมั้น เขาดูสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ทำไมใจเธอกลับว่างเปล่า เสียงพิธีกรเชิญชวน เสียงแขกปรบมือดังก้อง แต่ในใจของมิ้นกลับอึดอัดแทบขาดใจ หัวใจเธอตะโกนเรียกชื่อเพียงคนเดียว ต้น แล้วในวินาทีนั้น เธอลุกขึ้นทั้งน้ำตา น้ำเสียงสั่นสะท้านไปทั่วงาน มิ้นขอโทษค่ะ แต่มิ้นเลือกความรักไม่ใช่หน้าที่ ทุกสายตาหันมอง เสียงซุบซิบดังไปทั่ว แขกเหรื่อตกตะลึง พ่อกับแม่ช็อกจนพูดไม่ออก แต่ยังไม่ทันจะคว้าตัวไว้ มิ้นก็วิ่งฝ่าฝูงชนออกจากงานไป ฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้า ราวกับฟ้ากำลังร้องไห้ให้เธอ ร่างเล็กวิ่งฝ่าฝนออกจากคฤหาสน์ใหญ่ เส้นผมเปียกโชก น้ำตาไหลปนหยดฝน หัวใจของเธอมีจุดหมายเพียงหนึ่งเดียว ห้องเช่าเล็กๆ ของชายที่ชื่อว่าต้น ที่ซึ่งความรักแท้กำลังรอคอยเธออยู่
คืนนั้นเสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาสังกะสีเก่าๆ ประตูไม้ห้องเช่าเล็กๆ ถูกเคาะเบาๆก๊อกก๊อกต้นรีบลุกขึ้นมาเปิด และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มิ้น เธอยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายเปียกโชก น้ำตาไหลปนกับหยดฝน ก่อนจะโผล่เข้ากอดเขาแน่น เสียงสะเอื้อนดังสะท้อนในอก ต้น มิ้นเลือกแล้ว มิ้นจะไม่กลับไปอีก ทั้งคู่กอดกันท่ามกลางความมืดและสายฝนที่ยังคงตกอยู่ ความรักที่ถูกห้าม กลับกลายเป็นพลังหล่อเลี้ยงหัวใจสองดวงให้เข้มแข็งขึ้น แต่เมื่อข่าวนี้ไปถึงคฤหาสน์ใหญ่ มหาเศรษฐีเจ้าของบ้านผู้เป็นพ่อแทบคลุ้มคลั่ง บังอาจนัก กล้าหนีไปกับคนขับรถงั้นเหรอ ถ้าเลือกมันแล้วก็จงลืมบ้านนี้ไปซะ ตั้งแต่นี้ไปแกไม่ใช่ลูกฉันอีกต่อไป เสียงประกาศตัดขาดดังก้อง พร้อมคำสั่งเด็ดขาด ตัดมิ้นออกจากกองมรดกทันที โลกที่เคยหรูหราในชั่วข้ามคืน พังทลายลงหมดสิ้น แต่แม้จะถูกตัดขาดจากครอบครัว มิ้นไม่เคยเสียใจ เพราะเธอมีสิ่งที่สำคัญกว่าทุกอย่าง คือความรักแท้ ชีวิตใหม่ของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้นในห้องเช่าเล็กๆ เงินเก็บเพียงเล็กน้อยคือทุนที่มีอยู่ ต้นมองหน้ามิ้นด้วยความหนักแน่น เราอาจไม่มีอะไรเลย แต่เราจะสร้างมันด้วยกัน และจากวันนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ในตลาดสดก็ถือกำเนิดขึ้น ภาพลูกคุณหนูที่เคยใส่เสื้อผ้าแบรนด์หรู บัดนี้ต้องตื่นเช้าตรู่หั่นผัก ล้างถ้วย ลวกเส้น เสิร์ฟลูกค้า เหงื่อไหลเต็มใบหน้า แต่เธอกลับยิ้มได้ทุกครั้งที่เห็นคนข้างๆ ยืนข้างหม้อน้ำซุปกำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวด้วยใจ ต้น เหนื่อยไหม มิ้นถาม พลางยื่นผ้าเช็ดเหงื่อให้เขา หันมายิ้มอ่อน มีเธออยู่ตรงนี้ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ไหว จากความลำบากที่ต้องเผชิญทุกวัน กลับกลายเป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักแท้ไม่ใช่เพียงคำพูดหวานหู แต่มันคือการยืนหยัดทำทุกอย่างด้วยกันค่ำวันหนึ่ง หลังปิดร้าน ทั้งคู่ยืนมองร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ที่ยังมีกลิ่นหอมของน้ำซุปคลุ้มอยู่ ทั้งสองยิ้มให้กัน แม้ใบหน้าจะเปื้อนเหงื่อ แต่หัวใจก็เต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะเล็กๆ ดังขึ้นท่ามกลางไอร้อนจากหม้อน้ำซุป แววตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวังในวันข้างหน้า
เวลาผ่านไปหลายปี ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆของต้นกับหมินกลายเป็นร้านที่ใครๆในตลาดก็พูดถึง รสชาติที่กลมกล่อม ความใส่ใจในทุกชาม และรอยยิ้มที่ทั้งคู่มอบให้ลูกค้าทำให้คนติดใจจนแน่นร้านทุกวัน จากร้านเพิงเล็กๆ โต๊ะไม่กี่ตัว กลายเป็นร้านใหญ่ที่มีป้ายชัดเจน มีลูกจ้างมาช่วยงาน ต้นยืนอยู่หลังเตา ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่เต็มไปด้วยความสุข เสียงตะโกนสั่งอาหารดังไม่หยุด มิ้นเดินยกชามก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟพร้อมรอยยิ้มอ่อนที่ไม่เคยหายไป ลูกค้าหลายคนหันมาพูดคุย นี่ใช่ลูกคุณหนูตระกูลใหญ่นั่นหรือเปล่า ใช่จ้ะ แต่เธอเลือกเดินทางของตัวเองไง เห็นไหม ตอนนี้ร้านเขาดังใหญ่แล้ว ทุกคำพูดเหมือนแรงสะท้อนกลับไปถึงคฤหาสน์ใหญ่ ข่าวความสำเร็จของพวกเขาแพร่สะพัดไปถึงหูพ่อ มหาเศรษฐีผู้เคยตัดขาดลูกสาว วันนั้นเขาเงียบไปนาน เขาไม่เชื่อหูตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตัดสินใจแอบมาดูด้วยตาตัวเอง
เขายืนอยู่หน้าร้าน มองผ่านประตูที่เต็มไปด้วยลูกค้า เห็นมิ้นยืนยิ้ม เสียงหัวเราะของเธอสดใสกว่าเมื่ออยู่ในคฤหาสน์หรูเสียอีก และตรงนั้นเด็กน้อยตัวเล็กๆ วิ่งเล่นอยู่ข้างๆ ต้นหัวใจของพ่อสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กคนนั้นหันมาเห็นเขาโดยบังเอิญ ก่อนจะส่งเสียงใสๆ คุณตา เพียงคำสั้นๆ น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ก็ร่วงลงโดยไม่รู้ตัว ชายผู้เคยแข็งแกร่งดั่งภูผา กลับยืนร้องไห้อยู่กลางร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดา มิ้นหันมาเห็น เธอชะงัก ก่อนจะวางถาดลงแล้วเดินเข้ามาหา พ่อ เสียงเรียกนั้นสั่นเครือ ดวงตาเต็มไปด้วยความคิดถึงที่กดไว้ตลอดหลายปี พ่อมองหน้าลูกสาว น้ำตาเอ่อขึ้นอีก เขาพูดเสียงสั่น พ่อผิดเอง พ่อเคยคิดว่าความสุขของลูกคือเงินทอง อำนาจ กองมรดก แต่ความจริง พ่อเพิ่งเข้าใจวันนี้ ว่าความสุขแท้จริงของลูก คือการได้อยู่กับคนที่รักลูกจริง ต้นยกมือไหว้ทันที น้ำเสียงนอบน้อมเหมือนเดิม ผมสัญญาครับว่าจะดูแลมิ้นท์และหลานให้ดีที่สุด แม้ไม่มีสมบัติของบ้านใหญ่ ผมก็จะทุ่มสุดหัวใจ มหาเศรษฐีที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุด กลับยื่นมือมาจับมือของต้นแน่น น้ำตาไหลพราก ยกโทษให้ฉันเถอะลูกชาย พ่อขอยอมรับแกเป็นลูกเขยของฉัน เสียงสะอื้นดังขึ้นรอบร้าน มิ้นโผเข้ากอดพ่อ น้ำตาไหลไม่หยุด เธอพูดเสียงสั่น ขอบคุณค่ะพ่อที่ยอมเห็นหัวใจของมิ้นจริง ๆ บรรยากาศอบอุ่นนั้นทำให้ทั้งร้านเงียบลง เหลือเพียงภาพครอบครัวที่กลับมาสมานกันอีกครั้ง ค่ำวันนั้น ครอบครัวทั้งหมดได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะเดียวกัน เสียงหัวเราะดังขึ้น แทนที่ความบาดหมางเก่าๆ ทุกคำซดจากชามก๋วยเตี๋ยวที่เต็มไปด้วยน้ำใจ เหมือนตอกย้ำให้รู้ว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองและอำนาจ คือความรักและครอบครัว